สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายเลขมงคลนำโชคนะคะ ประจำวันเกิดนะคะทั้งแปดวันเกิดนะคะ ให้กับพี่น้องนะคะน่าประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันครูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ แล้วก็ขออวยพรตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ พี่น้องนะ เนื่องจากวันครูก็ขอให้ครูบาอาจารย์นะช่วยนำโชคนำลาภนะคะ ให้กับพี่น้องนั่นเองนะ <laughs> แต่เราจะต้องระลึกถึงพระคุณครูด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาละค่ะ ใครที่ยังไม่นะคะเข้ากลุ่มนะคะในเลขนะคะ กลุ่มเลข เลขเด็ดเลขฟรีๆนะคะ ในกลุ่มก็ทักไปค่ะนะคะ พี่น้องคะมีแนวทางของตัวเลขนะคะ ตัวเลขเด็ดรายวันนะคะ เลขทำเงินนะคะ เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องค่ะเนาะแล้วก็มีเลขของรัฐบาลเข้ามาแล้วนะคะ อืม เพราะว่าเหลืออีกวันเดียวนะคะ ก็จะมีการที่จะเสี่ยงกันและอ่าว่าอย่างนั้นนะคะ ลองดูนะ ลองเข้าไปนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ อ่า ยังไม่เต็มเนาะ อ่า มาดูนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ พี่น้องวันอาทิตย์มีเลขอะไรบ้างนะคะ อาทิตย์ค่ะ มีเลข หนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็สี่แปดค่ะ หนึ่งศูนย์ สี่แปดค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์นะคะ มีเลข ห้าสาม นะคะ แล้วก็สี่เจ็ด ห้าสาม แล้วก็สี่เจ็ดค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ มีเลข ห้าหก นะคะ แล้วก็สี่สอง ห้าหก สี่สอง ค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ มีเลข ห้าสอง นะคะ แล้วก็ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหนึ่ง ค่ะ มาดูพี่น้องวันสามนะคะ แล้วก็ เก้าหก ค่ะ เก้าสาม เก้าหก ค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ อ่า พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ มีเลข สี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง หนึ่งเก้า ค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ มีเลข ห้าสี่ นะคะ แล้วก็ สองหนึ่ง ห้าสี่ สองหนึ่ง ค่ะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ มีเลข สามหนึ่ง นะคะ แล้วก็ สองห้า สามหนึ่ง สองห้า ค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ โอเค อวยพรค่ะ ให้พี่น้องในวันพรุ่งนี้มีโชค มีลาภนะคะ แล้วก็เฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ